Hotline Thailand.
เรามาต่อกันที่มุมมองและแง่คิดของผู้หญิงเก่งที่เข้ามาทำงานในสภา และมีบทบาทที่น่าสนใจกับโครงการต่างๆ ที่ท่านได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานของคุณสุวรรณี สิริเวชพันธ์ สมาชิกวุฒิสภา ลองไปฟังกันดูนะคะว่าผู้หญิงกับบทบาททางการเมืองและโครงการต่างๆ ว่าท่านทำอะไรได้บ้างค่ะ
ในส่วนตัวเดนเองเนี่ยอยู่ในสองกรรมาธิการคือคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและการตำรวจ และอีกหนึ่งคณะคือคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรม ในส่วนของคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรมเดนเป็นประธานอนุการลงทุนและเศรษฐกิจฐานราก ก็มีคำถามจากเพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านว่าทำไมดิฉันสนใจอยากมาทำในเรื่องของประเด็นเศรษฐกิจฐานราก ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่า ก่อนที่ดิฉันมาเป็นสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยได้เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ แล้วก็เป็นประธานอนุกรรมาธิการกิจการสตรี ก็ได้ลงพื้นที่ไปพบกับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะทั้งผู้หญิงเด็กและเยาวชน ก็พบว่าปัญหาของสังคมหลายเรื่องเกิดขึ้นมาจากของเศรษฐกิจนะคะ เช่น เมื่อครอบครัวมีเศรษฐกิจที่ไม่ดี ก็อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัว คุณผู้ชายก็อาจจะอยากจะดับทุกข์ก็ไปกินเหล้าเมายานะคะ เมื่อเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยก็เกิดความรุนแรงขึ้นในครอบครัว นั้นก็เลยคิดว่า นอกนอกจากนั้นแล้วเนี่ยการที่เศรษฐกิจของประเทศชาติจะเข้มแข็ง หากเศรษฐกิจที่เล็กที่สุดคือเศรษฐกิจของชุมชน มีความเข้มแข็งแล้วเนี่ยก็จะทำให้เศรษฐกิจของในภาพใหญ่ คือเศรษฐกิจของประเทศชาติเนี่ยเจริญเติบโตขึ้น ก็เป็นที่มาที่ไปก็คือเดนก็เลยคิดว่าการที่จะไปขับเคลื่อนในเรื่องของการจะดูแลว่าเศรษฐกิจฐานราก ซึ่งเป็นเรื่องชุมชน ทั้งด้านเกษตรกรรม เกษตรแปรรูป ด้านอุตสาหกรรม และกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยๆเนี่ยค่ะ ให้มีความเจริญเติบโตเข้มแข็ง ก็จะทำให้ เศรษฐกิจของชาติเจริญเติบโตอย่างยั่งยืน เดนได้ลงพื้นที่ไปพบกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหลายพื้นที่นะคะ ไม่ว่าที่สุพรรณบุรีเนี่ยเราก็ได้ไปพบกับกลุ่มที่เรียกว่า ควายน้อยสร้างชาตินะคะ หลายท่านก็จะงงว่าควายน้อยสร้างชาติคืออะไร ก็เป็นกลุ่มชาวบ้านนะคะ ที่ในพื้นที่เนี่ยเขามีการ ตัดไม้เข้ามาทำในเรื่องอื่นๆก็ปรากฏว่าไอ้เศษไม้ที่เหลือเนี่ยชาวบ้านก็คิดว่าเอ๊ะจะไปทำอะไรดีก็เอามาเผา แล้วก็ทำปั้นเป็นตัวตุ๊กตา ตุ๊กตา ควายนี่แหละค่ะ เพราะว่า ส่วนสุพรรณบุรีถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่มีเกษตรกรรมด้านการปลูกข้าวเยอะ ก็ถือเป็นสัญลักษณ์ แล้วก็ไอ้ตัวควายน้อยสร้างชาติเนี่ยเขาก็ ทำเป็นตัวคล้ายๆฝุ่นตัวถ่านที่ใช้ไว้ดูดกลิ่นนะคะในในตู้เย็น การที่เราไปลงพื้นที่เนี่ยเราก็ได้พบว่า ส่วนหนึ่งเมื่อชาวบ้านมีความตั้งใจแต่บางครั้งชาวบ้านขาดวิทยาการว่าจะทำยังไงให้เช่นตัวควายที่ปั้นขึ้นมาไม่แตกนะคะแล้วก็มีการอบแห้งเพื่อไม่ให้เกิดเป็นเชื้อรานะคะก็ได้มีโอกาสนั้นได้ได้นำหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เป็นข้อมูลก็ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าเนื่องจากว่าประเทศไทยเราก็ถือแม้จะไม่ใช่ประเทศใหญ่มากแต่ก็ไม่ใช่ประเทศที่เล็กเรามีกลุ่มชุมชนที่อยู่ในหลายพื้นที่เพราะฉะนั้นบางครั้งข้อมูลจากภาคหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องที่จะไปลงไปสู่ประชาชนบางครั้งอาจจะถึงบ้างไม่ถึงบ้างสมาชิกวุฒิสภาเวลาลงพื้นที่พบประชาชนเราก็จะถือโอกาสนี้ว่าส่วนไหนที่ประชาชนยังไม่รู้หรือส่วนไหนที่หน่วยราชการอาจจะขาดข้อมูลเราก็จะเป็นตัวเชื่อมเพื่อทำให้พื้นที่นั้นๆเนี่ยชาวบ้านได้รับข้อมูลที่เพิ่มมากขึ้นหรือหน่วยราชการได้มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าอาจจะยังมีบางกลุ่มบางพื้นที่ที่อาจจะขาดโอกาสก็ถือว่าเป็นการ ช่วยกันทำงานนะคะเพื่อให้สุดท้ายแล้วประโยชน์สุขก็จะตกกับประชาชนเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นว่าถ้าเศรษฐกิจฐานรากเข้มแข็งเศรษฐกิจของประเทศชาติก็จะเจริญมั่นคงอย่างยั่งยืนค่ะ
Hotline Thailand.